อากาศร้อนแบบนี้อย่ามองข้าม อาการฮีทสโตรก จับข่าวคุยจะเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดติดตามเราด้วย รู้หรือไม่ว่าโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดสามารถเป็นได้ทั้งคนและสัตว์เกิดจากร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไป ซึ่งอาการนี้จะเกิดควบคู่กับภาวะการขาดน้ำ สำหรับวิธีการตรวจสอบว่ามีสัญญาณเตือนหรือไม่ ให้สังเกตดังนี้ หนึ่ง อุณหภูมิในร่างกายสูงกว่าปกติ สี่สิบ องศาเซลเซียส สอง ไม่มีเหงื่อออก หรือเหงื่อออกมากผิดปกติ สาม ผิวหนังแดง ร้อน และแห้ง สี่ ชีพจรเต้นแรงและเร็ว ห้า มีอาการชักจนถึงขั้นหมดสติได้ สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังคือ ผู้ที่ออกกำลังกายหนักมากจนเกินไป และอาการนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับเด็กผู้สูงอายุ หรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่อากาศร้อนจัดได้เช่นกัน วิธีป้องกันไม่ให้เกิดอาการดังกล่าวคือ ดื่มน้ำให้เพียงพอ อยู่ในพื้นที่อากาศถ่ายเท และหลีกเลี่ยงพื้นที่ร้อนจัด ปรับอุณหภูมิในร่างกายให้เย็นลง เพื่อป้องกันการเกิดอาการฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดได้นั่นเอง